สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำไก่ตุ๋นฝักมะนาวดองค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่จะทำไก่ตุ๋นฟักของเราในวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พี่การได้มีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูอร่อยๆก็จัดเลยค่ะ พี่การก็เตรียมเรียบร้อยแล้วอันดับแรกเลยก็คือฟักค่ะ ฟักก็ที่สวนของพี่การเองนั่นแหละไม่ต้องซื้อนะคะ1ลูกใหญ่ก็คิดซะว่าประมาณสักโลกว่าเลยนะคะ ลูกใหญ่มากแล้วก็เป็นน่องไก่เล็กนะคะ1 กิโลนะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาล้างก็ล้างด้วยเกลือนะคะใส่เกลือป่นไปหน่อยนึงแล้วก็ล้าง 2-3 น้ำนะคะต่อไปก็เป็นเห็ดหอมค่ะ 6-7 ดอกนะคะแช่น้ำเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นมะนาวดองนะคะ2 ลูกค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นพริกไทยค่ะประมาณสัก 20-30 เม็ดนะคะ แล้วก็เป็นรากผักชีวันนี้รากเล็กก็เอา 6-7 รากค่ะวันนี้รากเล็กไปหน่อยนะคะ กระเทียมค่ะเป็นกระเทียมจีนนะคะ 2-3 กลีบก็ใส่ไปกลีบใหญ่ๆนะคะอันนี้เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะใส่ไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยนะคะน้ำปลานะคะ วันนี้ใส่น้ำปลานะคะไม่ได้ใส่เกลือนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายตัดด้วย1ช้อนชานะคะแล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ แล้วก็เอาผักชีต้นหอมไว้โรยหน้านะคะอย่างละต้นนะคะเป็นการได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องปรุงเดี๋ยวเราใส่ไปในหม้อเนี่ยเราก็ลองชิมดูก่อนนะคะสามารถเพิ่มเติมได้ค่ะเอารสที่เราชอบเราก็จัดการตำจากสามเกลอเลยค่ะสามเกลอก็มีพริกไทยมีกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ แต่วันนี้พี่การจะตำไม่แหลกนะคะเอาแค่พอบุบๆพอ เราไม่ต้องแหลกมากนะคะเอาพอบุบพอบุบได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ในหม้อตอนนี้พี่การก็ได้ตั้งหม้อใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่การใช้หม้อใหญ่นะคะ ใส่ลงไปก็ประมาณน้ำก็ประมาณ3 ลิตรนะคะ เพื่อนๆก็ ถ้าทำหม้อเล็กก็ลดปริมาณลงได้นะคะ ลดตามส่วนเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วก็เอาเจ้าสามเกลอใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่เครื่องปรุงรสของเราไปเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสไปก่อนนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราจะใส่น่องไก่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จัดการเอาน่องไก่ที่เราล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดนะคะ จะใช้เวลาตุ๋นน่องไก่นี่ พี่การใช้รวมแล้วถ้าใส่ฟักอันนี้เราใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ45 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราใส่ฟักก่อนนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่อีกครั้งหนึ่งเราก็ใส่ฟักลงไปค่ะ อันนี้ช่วงเวลาที่ก่อนที่เราจะใส่ฟักนี่ก็ผ่านมาประมาณ15 นาทีแล้วนะคะ ที่เราใส่เครื่องปรุงครบนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่การจะตุ๋นไปอีกสักประมาณ20 นาทีนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยขั้นตอนนี้ก็ใช้ไฟ ปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ ได้เวลาแล้วเราก็เปิดฝาดูนะคะ ถ้าเขามีฟองนะเราต้องช้อนฟองออกนะคะ น้ำแกงเขาจะได้น่าทานใสน่าทานนะคะเพื่อนๆ พยายามช้อนฟองออกให้หมดนะคะ เครื่องปรุงก็สามารถเพิ่มหรือลดปริมาณได้นะคะตัวไหนไม่ชอบใส่เราก็ไม่ต้องใส่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใกล้สุกแล้วเราก็ถึงจะใส่มะนาวดองลงไปนะคะ น้ำที่เขาให้มาในกระเทียมดองก็ใส่ลงไปในมะนาวดองเราก็ใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้หอมค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เราตุ๋นได้ที่สุกเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ กลิ่นหอมชวนหิวนะคะพี่การจะไม่ใส่ต้นหอมและผักชีลงไปในหม้อเลยนะคะ จะเอาไว้โรยตอนเสิร์ฟค่ะ เผื่อเวลาเราทานไม่หมดนะคะ ก็จะได้เอาไว้ตุ๋นได้ เพราะผักชีกับต้นหอมถ้าเราตุ๋นไปด้วยกันเนี่ยเขาจะสลบแล้วก็เละนะคะไม่สวยงามนะคะ สีก็ไม่สวยด้วยเราก็เอาไว้โรยตอนทานนะคะ เผื่อบางบ้านทำเยอะก็ตุ๋นหลายมื้อนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่ทีหลังนะคะ ช่วงเวลาทานเราตักทานแล้วก็ค่อยโรยหน้า นี่ค่ะ น้ำสดร้อนๆนะคะ ชุ่มคอเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เห็ดหอมของพี่การก็ดอกใหญ่มาก เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ